งูแบบเหมือนเหมือนแบบเลื้อยเข้าไปในในโพรงโพรงหญ้าโพรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หายไปสักพักก็ต้องขอโทษขอโพยเขาบอกว่าแบบ
อืม
หนังเออ
เออเขาเขาแบบเขาหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอพอกู้ภัยกลับไปอะ
แล้วพอ กลับไปปุ๊บอีกครึ่งชั่วโมงมาใหม่
หาชีหลบ
คนเยอะเข้าบ้านกับงูเข้าบ้านเลือกอะไร
โอ้โห
คนเยอะละกัน
เนาะ
ทำไมงูมันชอบเข้าบ้านเธออะไรหนักจู่โจมอะ
แล้วมาวันขึ้นวันใหม่เดี๋ยวใช่ปะ
ก่อนที่จะขึ้นบ้านใหม่หนึ่งวัน
หนึ่ง
เออ
งงมาก
งูเจ้าที่หรือเปล่าเธอ
ใช่ปะ
ใช่ไหมบ้านฉันก็เคยมีงู
มีสิทธิ์
แล้วมายังไง
มาแล้วคือมันเข้าไปตรงซอกแล้วก็เหมือนฉันก็ตกใจแล้วก็เหมือนเขาก็เรียก
ค่ะ ค่ะ
บ้านสิบหกนะชั้นสิบหกนะ
ไม่ใช่ บอกโหไม่ใช่เธอเข้าไป
แล้วรู้ตัวอีกทีอ๋อฉันแก้ผ้าเฉยๆ
<laughs> งูฉันเอง
เออ
งู คืองูของฉัน
ไม่ใช่งู
ไม่ใช่แล้ว
แล้วหายไปเพราะอะไรใส่กางเกง
ไม่ใช่แล้วมันเหมือนแบบมันหายไปเองโดยที่แบบมันออกไปทางไหนไม่ได้อะโอ
แบบไม่รู้ใช่ป่ะคะแบ้บมันไม่มีสาเหตุอะ
เออเหมือนกันไหม
แต่ของพี่เจนนี่คือเข้าบ้านเลยเหรอ
เข้าบ้าน
ของเต้ยอะเขาอะพยายามจะเลื้อยเข้ามาในบ้านอะ
หรอ
เราก็แบบช็อกมากตอนนั้นเฮ้ยทำไงดีอะ
งูอะไรอ่ะงูอะไรรู้ไหมเขาว่ากันว่างูอะไรอ่ะ
งูสิงงูสิง
งูสิงเหรอ
เจอฉันถ้า
หรืออะไร
งูสิง
เออ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ยังโอเคอยู่ยังกินปลาอยู่ยังไม่
เออ
เออใช่เป็นงูกินปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โทรเรียกคุณจับงูอะช่วยมาจับให้
ได้ว่าเขาเออ
เออ
หน่อยแล้วชีก็มาแล้วพอชีมาปุ๊บอะงูก็หายไป
อืม
หา
งูหายงูแบบเหมือนเหมือนแบบเลื้อยเข้าไปในในโพรงโพรงหญ้าโพรง
อ่า อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย หายไปสักพักก็ต้องขอโทษขอโพยเขาบอกว่าแบบ
อืม
หนังเออ
เออเขาเขาแบบเขาหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอพอกู้ภัยกลับไปอะ
แล้วพอ กลับไปปุ๊บอีกครึ่งชั่วโมงมาใหม่
หาชีหลบ
ชีหลบแล้วชีมาใหม่แล้วชีมาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอย่างนี้เหมือน
เหมือนเดิมเหรอ
ชีแยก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 
เดิม แยกแยกเหมือนเดิมก็โทรหากู้ภัยใหม่คนเดิม
อ๋อ อืม
เออ
แล้วชีก็มาแล้วงูก็หายไป
หายไป
หาตอนนี้กู้ภัยอย่างเงี้ยนะอย่าหลอกผมอย่าหลอกผมเพื่อ
ไม่งงมากอะพี่ปองวันนั้นอะสรุปเขามาทั้งหมดสี่รอบ
แล้วก็หายไป
แล้วก็หายไป
หมายถึงงูหรือกู้ภัยที่มาสี่รอบ
ไม่ใช่จะไปกู้ภัย
พอจริงๆเรียกไปห้า
เออ
ยายเคยเจองูไหมคะ
เชยตอนตอนบวชอะ
เออ
หลวงพี่หลวงพี่เพิ่งบวชใหม่ได้ไงมันมีงูอะเธอมันห้อยไว้ต้นมะขามอะ
อ่า อ๋อ
กินตุ๊กแกปะเนี่ย
มันเอาหางอะลงแบบพาดด้วยกับต้นมะขามใช่ปะแล้วมันก็
เออ
แล้วหัวลง
ม้วนลงมาแล้วก็งับปากอะงับหัวตุ๊กแกแล้วม้วนกลับขึ้นไป
อืม โอ้
เด็กวัดอะเรียกชั้นใหญ่เลยบอกพระใหม่ตีเลขให้หน่อย กูก็บอกโอ้ยใจเราไม่เคยทำอะเนาะในหัวงูอะเก้า
อืม
เออ
แล้วมันขดอะมองฝั่งเนี้ยมันเหมือนเป็นเลขแปด
อ่า
อ๋อ
ก็แปดไม่แปดก็เก้าอะโยมก็ไปเอาแปดกับเก้านะ
อืม สรุปหวยออก
สองกับเจ็ด
เอ้าแต่ก็สองก็ก็เกี่ยวจริงๆนะสอง
สองอะนะ
สองเกี่ยวไงวะ
ก็เนี่ยหัวสอง
โอ้โห
ข้าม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 
โอ้โห